รักเพราะสงสาร รักเพราะรู้สึกสงสาร ความสัมพันธ์แบบนี้จะทำยังไง ความสัมพันธ์แบบนี้จะ work หรือเปล่า มีคนถามครูแบบนี้มานะคะ ครูอยากจะบอกทุกคนเลยว่าความรักเพราะสงสารจะฟันธงให้คุณเลยว่าไม่ work ไม่มีทาง work เด็ดขาดนะคะ ถ้ารักเพราะสงสารเพราะอะไร เพราะว่าคุณจะไม่มีทางรู้สึกโรแมนติกกับคนที่คุณไม่เคารพ คุณจะไม่มีทางรู้สึกโรแมนติกกับคนที่คุณมองเขาด้อยกว่าคุณ คุณจะไม่มีทางรู้สึกโรแมนติกกับคนที่ไม่ได้รู้สึกยกย่องอะไรในตัวเขาหรือเห็นเขาดีอะไรบางอย่าง ยกย่องเชิดชู เราจะไม่รู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่ารักเพราะสงสารอยู่เพราะสงสารจำทนเพราะสงสาร เรื่องนี้ครูบอกเลยว่าเป็นเป็นข้อเป็นความคิดที่พลาดอย่างแรง เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่มีความสุขอยู่แล้วที่จะต้องรับสภาพนี้นึกออกว่าตัวเขาเองก็อยู่แบบไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่อยู่เพราะว่าสงสารคนนี้ครูจะบอกเลยว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ คุณลองนึกดูดิ คุณจะไม่มีทางรู้สึกแบบอยากจะ make love อยากจะมีเซ็กส์กับคนที่แบบคุณดูถูกคุณคุณมองด้อยกว่ามันมันเราไม่ได้ยกย่องอะไรในตัวเขาเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยแรกๆเนี่ยแรกๆอาจจะอาจจะโอเคเช่นเหมือนในมิวสิกวิดีโอที่ผู้หญิงหรือผู้ชายตากฝนหรือแบบพยายามแบบทำร้ายตัวเองเพื่อเรียกร้องความรักจากอีกคนนึงเนี่ยแรกๆมันอาจจะ work แต่ไปไปมาๆอยู่ไปสักพักมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นค่ะสิ่งที่เรียกว่าคุณเองเนี่ยจะเริ่มเห็นคนอื่นดีกว่าคนนี้ คุณเองจะเริ่มเห็นคนอื่นเซ็กซี่กว่าคนนี้ ทั้งกับผู้หญิงทั้งกับผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราผู้หญิงก็จะเริ่มมองผู้ชายคนอื่น ดีกว่าแฟนของตัวเอง ผู้หญิงก็จะเริ่มมองผู้ชายคนอื่นเซ็กซี่กว่าแฟนของตัวเอง และผู้ชายก็เช่นเดียวกันฝั่งผู้ชายก็เหมือนกัน พอเราพอเราไม่ได้เห็นค่าหรือไม่เคารพคนที่ไม่เคารพตัวเองนะคะ มันเกิดจากอะไร เพราะตัวคนนั้นไม่ได้เคารพตัวเองคนอื่นจะไม่เคารพคุณนะ ถ้าคุณไม่เคารพตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นการที่คุณไปอยู่กับใครแล้วบอกเขาโดยเฉพาะผู้หญิง ถ้าคุณไปอยู่กับผู้ชายแล้วก็บอกผู้ชายว่าเออมีคนอื่นได้นะ แต่อย่ามีเป็นตัวเป็นตน นั่นคือค่าของคุณถูกลดลงมาทันทีนะคะ มันลดค่าลดเกรดของคุณลงมาทันที แล้วอีกคนนึงเนี่ยจะเริ่มมองคุณต่ำกว่าละ จะเริ่มแบบเอ่อไม่ได้แบบอยากจะรู้สึกโรแมนติกกับคุณแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ครูอยากจะฝากทุกๆคนนะคะว่ามันสำคัญมากๆ ที่คุณจะ ไม่ได้ตัดสินใจรักใครเพราะสงสารนั่นมันไม่มีทาง work คุณคุณจะหาเหตุผลร้อยแปดพันประการแต่ตัวคุณเองไม่มีความสุขอยู่แล้วที่จำยอมจำทนหรือจำต้องอยู่เพราะสงสารอีกฝ่าย แล้วอีกแล้วอีกฝ่ายก็อีกฝ่ายก็ไม่ได้ยิ่งอีกฝ่ายที่ที่ที่อยู่เพราะเอ่อเรียกร้องความสงสารจากอีกคนนึงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเอ่อเขาเองจะสูญเสียความเคารพในตัวเขาเอง เพราะถ้าคุณยอมอะไรไปทั้งทั้งทั้งหมดยอมอะไรไปซะทุกอย่างเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะบางคนมาบอกว่าแฟนไม่สนใจแล้วแฟนเริ่มไม่เห็นค่าแล้วแฟนไปมีคนอื่นแล้วก็มีแล้วมีอีกครูจะบอกเลยว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำไมคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยบางคนมาบอกว่าเอ้ยทำไมคู่เนี่ยไม่อยากจะมี ความสัมพันธ์หรือว่าไม่หวานแหววเหมือนตอนก่อนแต่งแล้วไม่หวานแหววเหมือนตอนรักกันใหม่ๆแล้วทำไมเขาไม่ได้สนใจฉันแล้วไม่ไม่โรแมนติกแล้ว ก็เพราะอย่างนี้ก็เพราะว่า เรายอมซะทุกอย่างนะถ้าคุณยอมทุกอย่างอะไรที่ไม่ใช่ตัวคุณคุณก็ยอมคุณก็ยอมลดค่าตัวเองยอมเสียตัวตนของตัวเอง แล้วก็สูญเสียความเคารพตัวเองมากขึ้นทุกวันนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอีกฝ่ายเนี่ยไม่แบบไม่ได้อยากรู้สึกจะโรแมนติกกับอีกฝ่ายแล้วเพราะฉะนั้นครูฝากสำหรับผู้หญิงทุกๆคนนะคะแล้วก็ผู้ชายด้วยใช้ได้ด้วยกันหมดเลยยิ่งคุณลดคุณค่าของตัวเองแล้วยอมไปซะทุกเรื่องไม่มีจุดยืนของตัวเองไม่มีการ ตั้งขอบเขตของตัวเองว่าได้แค่ไหน มี มาตรฐานหรือมีคุณค่าของตัวเองระดับไหนไม่ได้เซตไว้แล้วยอมไปซะทุกอย่างอะไรก็ได้เนี่ยคุณจะขาดความเคารพจากอีกคนหนึ่งคุณจะขาดความรู้สึกโรแมนติกจากอีกคนหนึ่งครูฝากย้ำสำหรับทุกๆคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ในสภาพที่ว่ารักอีกคนหนึ่งยอมอยู่กับอีกคนหนึ่งเพราะสงสารเขาเนี่ย ครูบอกเลยว่าครูครูมั่นใจเลยว่าเราจะไม่รู้สึกแบบ อยากจะโรแมนติกอะไรกับเขาเลยเพราะว่าเรามองเขาด้อยกว่าเราแล้วเรามองเขาต่ำกว่าเราแล้วเพราะฉะนั้น ครูอยากจะให้ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะจำไว้ข้อสุดท้าย อย่าทำตัวอย่าสงสารตัวเอง คุณรู้ไหมไม่ว่าคุณอยากจะได้ความรักจากใครอยากจะดึงดูดความรักจากใครบุคลิกการที่สงสารตัวเองเรียกร้องความรักร้องขอความรักหรือเรียกร้องให้คนอื่นเนี่ยมาสงสารเราเนี่ย มันคือบุคลิกที่น่ารังเกียจที่สุดเป็นบุคลิกที่ไร้เสน่ห์ที่สุดครูบอกเลย เพราะว่าไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่เป็น loser ไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่ทุกข์ไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่มาเกาะมาพึ่งเขาว่าเธอขาดเธอฉันอยู่ไม่ได้เธอเธอจะต้องอยู่กับฉันนะแล้วอีกคนนึงก็ต้องสงสารเนี่ยอยู่กันไปแบบนี้ไม่มีทาง work ค่ะทรมานแล้วไม่มีความสุขนะคะครูเตรียมทำ audio ชุดหนึ่งจะเปิด audio ชุดหนึ่งที่ชื่อว่าสิบแปดเกมที่เหนือกว่าก่อนเสียท่าผู้ชายสิบแปดเกมที่เหนือกว่าก่อนเสียท่าผู้ชายสำหรับอสอนสาวๆทุกคนสำหรับสอนผู้หญิงทุกคนนะคะว่าคุณควรจะวางตัวยังไงให้คุณเนี่ยดูน่าเคารพควรจะวางตัวยังไงให้เป็นคนที่ น่าดึงดูดและมีเสน่ห์แล้วก็ ผู้ชายยกย่องไม่เสียท่ารู้เกมด้วยว่าผู้ชายคิดยังไงมีแขกรับเชิญที่จะเป็นผู้ชายเองมาพูดมาสอนคุณด้วยนะคะนั่นก็คือสามีครูเองอาจารย์จิมมี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเองก็ตั้งใจสอนลูกสาวของเราด้วยนะคะอยากจะฝากทุกๆคนเลยว่าใครที่ อยากจะรู้เกมที่ผู้ชายคิดเนี่ยให้ทันเขาไม่จะไม่เสียเปรียบแล้วจะไม่ดูด้อยค่าในสายตาผู้ชายให้เตรียมตัวฟัง iAudio ชุดนี้นะคะสิบแปดเกมที่เหนือกว่าก่อนเสียท่าผู้ชายใครที่ฟังคลิปนี้นะคะรับราคาพิเศษนะราคาพิเศษเปิดตัวในนี้เลยนะคะครูให้ราคาพิเศษเปิดตัวในนี้เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะนี่ราคาเปิดตัวในคลิปแรกนะคะใครที่ ฟังคลิปนี้นะคะ สามสิบคนแรกเท่านั้นนะคะได้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพราะเมื่อไหร่ประกาศเป็นทางการนะคะราคาจะเป็นอีกราคาหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น ฝากไว้ใครที่จะเอาเสียงนี้ไปฟังสิบแปดเกมที่เหนือกว่า คุณจะรู้ เกมจะรู้ เล่ห์กลของผู้ชาย รู้ก่อนที่จะเสียท่าโดยไม่จำเป็นครูฝากไว้เลยนะคะ แต่งงานแล้วก็ฟังได้เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยเพิ่มมูลค่าของตัวเองอัปเกรดมูลค่าของตัวเองอัปเกรดคุณค่าของตัวเองให้คุณน่า น่าเข้ามาอยู่ใกล้น่ายกย่องน่าเคารพน่าโรแมนติกน่าจะมีอารมณ์น่าจะแบบทนุถนอมน่าจะรักเป็นที่รัก เพราะคุณรู้วิธีการที่ว่าทำยังไงคุณจะวางตัวให้มีคุณค่ามากที่สุดฝากไว้เลยนะคะด้วยรักนะคะสวัสดีค่ะ